สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพามา ทำกับข้าวที่หอพัก ตอนนี้ เห็นเขา คือคุณป้าที่ทอดหมูแดดเดียวกับพริก กระเทียม เราก็เลยเอามาดัดแปลงดูว่าจะทำยังไง ถ้าเราอยู่หอพัก ก่อนแรกเราใส่พริกกับกระเทียมคั่วด้วยน้ำมัน ให้หอมและกรอบก่อน อย่าให้ไหม้นะทุกคน ถ้าไหม้แล้วกินไม่ได้นะจ๊ะ คั่วประมาณสัก ห้าถึงห้า นาที เริ่มมีสีเหลืองทอง เห็นไหมทุกคน มันเริ่มจะเป็นสีเหลืองแล้ว ก็ให้พอ ไม่งั้นมันจะไหม้และดำ เพราะกระเทียมมันจะไปสุกต่อเองนะจ๊ะ บอกแล้วว่าระวังไหม้ ก็ไหม้จนได้เพราะปิดไม่ทัน แต่ไม่เป็นไร เราไปทำต่อกันเลย เนื่องจากหมูมันแพง เราก็เลยเปลี่ยนเป็นไก่แทน เอาไก่ลงไปคั่วกับน้ำมันที่เหลือที่เราพักเอาไว้ เพื่อไม่ให้กระทะมันไหม้มากไปกว่านี้ ตอนนี้ไก่โลละเจ็ดสิบห้าบาทแล้ว ไก่อันนี้เราซื้อมาทั้งหมดสี่สิบบาทจ้า เมื่อกระทะหายร้อนแล้ว เราก็เติมซอสไปสักนิดหนึ่ง เด็กหอน่าจะมี อย่าให้เค็มมากนัก เดี๋ยวเป็นไต แล้วก็ตามไปด้วยน้ำตาล นี่น้ำตาล น้ำตาลนะ ไม่ใช่ กาแฟ ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลเราใส่แค่พอเหมาะนะ แล้วก็มีเกลือนิดหน่อยใส่ลงไป คราวนี้เราก็เสียบไฟกระทะใหม่ได้ คั่วให้ไก่สุก ไฟเริ่มมาไก่เริ่มสุก สิ่งที่ทำต่อไปคือเอาน้ำมัน ที่อยู่ในกระเทียมใส่ไปนิดหน่อย อย่าใส่เยอะนะ เอาแค่นิดหน่อยพอ เท่านี้ให้เหลือแห้งๆไว้ แล้วก็คั่วกันต่อไป น่ากินมากเลยทุกคน ไก่เริ่มสุก กลิ่นหอมมากๆ ตอนนี้น้ำมันมันแพง เราก็ต้องเติมส่วนผสมเพื่อเพิ่ม อ้าว ช้อนตก ขอเก็บช้อนก่อนทุกคนร้อน ปล่อย เพื่อเพิ่มเนื้อ นั่นคือหอมหัวใหญ่ เพราะเราชอบกิน ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุก ตอนนี้ไก่สุกแล้วนะ แนะนำทุกคนว่าอย่าผัดหอมหัวใหญ่สุกมากนัก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไก่จะแข็งเกินไป โอ้ แม่เจ้ามันยอดมาก น่ากินสุดๆเลยทุกคน ได้ยินเสียงไหม ทั้งหมดนี้ในราคา แปดสิบบาท ไก่สี่สิบ หอมสิบ กระเทียมยี่สิบ พริกอีกสิบ เราได้ของกินมาเท่านี้แปดสิบบาท น่าจะได้กินอีกหลายมื้อทีเดียว <coughs> นี่คือตอนจบของคลิปแล้ว ผัดไก่หอมหัวใหญ่กับพริกเจียว เราก็เพียรเอากระเทียมพริกที่เราเจียวไว้ โรยใส่เข้าไปข้างหน้า เห็นไหมทุกคน น่ากินอะไรขนาดนี้ ประหยัดสำหรับเด็กหอ ทั้งหมดนี้ แปดสิบบาท น่าจะได้หลายมื้อ ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะทุกคน